ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ ว้าว เอ๊ะ
เนี่ยเขายืนส่องผมอยู่เนี่ย
โอ้ยตาย you dead motherfucker เป็น friend stop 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 here here stop stop my friend come on boxing me I can't boy Thai boxing come on come on bro come on bro come on
Hör auf, mich zu boxen, du Hurensohn, Mann.
I can't boxing ไว้สู้ไอ้เถอะ Kann du Kannst du
Was willst du?
Kannst du boxing
<laughs> Was willst du? <laughs>
Ja, ich kann bisschen Deutsch sprechen, ne? Verstehen? Verstehen?
Ja, okay.
Yeah, okay.
Ja.
Come on, one one me, okay? I me, okay?
วันมี
I me boxing.
Ey.
Yeah, what's up? Come on. I สบายได้ come on. เอ้ยอยู่ <laughs> กูตายไอ้สัส นะครับ
อ้าว
ซอมบี้นี่หว่า ไม่ใช่คนว่ะ เฮ้ยคนจริงๆด้วย
โหไม่ติด
คนถือกระเป๋า Hi no no
แถบแม่น้ำไหมเนี่ย
no kill me my friend เจอคนมีของเจอคนมีของสองคน เฮ้ย ใคร วะ
Hi, man.
แน่นชุด
แน่นชุดแล้วอีกคนนึงจะต่อยกู no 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 what the fuck no no boxing me my friend I'm free I go back
Hi. What?
help me help me you help me please my friend
What you think?
เฮ้ย มันต่อยไอ้เหี้ยนี้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะโดของ
เอ้ย
เฮ้ย มันต่อยเว้ย ต่อยมึงก่อนแหละไอ้เหี้ย มึงจะทำอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์ จะโดของมัน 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 มึงรีบตายซะสัตว์รีบตาย รีบตาย ออกไปกูจะต่อยไอ้เหี้ยนี้ ถอยไป ถอยไป มึงอะถอยไป ไอ้ดำ ไอ้เหี้ย ไอ้จีน ไอ้จีน มึงตายซะไอ้จีน เข้าไปเข้าไปเร็ว กูเจ้าของ เพื่อน กูเจ้าของ สัตว์
Why, man? I don't touch you.
เฮ้ย กูได้ปืนแล้วเว้ย มึงเสร็จกู
ที่
กูได้ปืนลูกซองมึงเอากดดิกดชักชักมาเร็วเร็วเร็ว
ยิง ยิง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 
มึง เฮ้ย โดน โดน โดนสายสัตว์เจ็บดิ เจ็บดิ เจ็บดิ กูเปลี่ยนลูกสูตรเอา เอาเหี้ยลูกหมด ไอ้เหี้ยเอาไปพี่นะ
ไล่ต่อยดิไล่ต่อย
แป๊บนึง โอ้ ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
เปลี่ยนลูก อุ้ย โดนต่อย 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 โอ้ย วิ่งก่อนแล้วกู no no I'm sorry I'm sorry my friend sorry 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 no kill no kill sorry
ไอ้
And funny, funny.
เออโอเค friendly friendly no kill no kill เก็บ
Bro,
เดี๋ยวนี้กูเปลี่ยนลูกปืนก่อนไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไงดีวะเนี่ย No, no kill I'm friend. No, my friend, please. I no kill you, my friend. Sorry, man.
Why?
I don't know. Sorry, man.
Why funny?
<laughs> มันแบบว่าทำไมถึงต่อย กูยิงไม่โดน มันจะเอาของไอ้เหี้ยดีกว่า ไอ้เหี้ยเอาเร็วเร็วมาแล้วมาเร็ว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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่จะบังกูดิ ของใส่กระเป๋าใส่เปิดไปวีแล้ววีแล้ว ไอ้สัตว์มึงกูต่อยไปก่อนเลยไอ้เหี้ยมึงจะโดนของ ไอ้สัตว์มึงอะไรกูตั้งหาเนี่ยกูไม่มีปืนลูกกูไม่มีแล้ว อ๋อลูกหมดนี่หว่า
เออ
ว้าย เฮ้ยสเปรย์ได้สเปรย์อะไรวะสเปรย์ฉีดอะไรเนี่ย
สเปรย์ฆ่าเชื้อมั่ง
เออ อืม กูจะเอาของก่อนแป๊บนึงนะไอ้สัส no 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 เฮ้ยมันทุบกูก่อนแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไอ้สัตว์เอ้ยทำไงดีวะเนี่ยลูกปืนไม่มีด้วยเอ้ย
ทุบดิทุบมันคืน
ไม่มีที่ทุบดิมีแต่หมัดอะเลย
นั่นแหละต่อยมัน สู้จน ตัวตาย
No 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 please my friend.
My friend, why you hate you? I hate you.
I'm sorry sorry okay sorry <laughs> sorry.
No, sorry.
I'm sorry okay my friend. No kill me my friend.
Give me shotgun.
Shotgun okay okay you stop you stop you stop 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 I give you shotgun stop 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 okay stop stop. No shotgun shot กูเดทเลย กูโดนหลอก มาเดไอสัตว์ มาเดมาเด มาเดมาเดโอ้ยตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย ไฮ ฮัลโหล อุ้ยไอ้เหี้ยสะดุ้งเลยสัตว์ อุ้ยลงเฮ้ยหา
อุ้ยหลบโอ้โหโอ้โหหลบอื้อหือ
มันอยู่ไหนหามันอยู่ไหนจะได้ยิงคืน
อื้อหือ หาตัวมันหาตัวมันมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนยิงเรา มันอยู่ไหนเนทมันอยู่ไหน
อยู่ไหนวิ
คุณเอสมันอยู่ไหนเอส
ไม่รู้เอาไอ้เจี๊ยกูพับจอเฉยเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูพับจอกูพับจอ
คุณเอส มันยิงแล้วนะเนสเนสติดติด
ผมพับจอ Hello my friend
เนสลงได้ปะเนี่ย
ไม่ลงไม่ลงไม่ลงเราคาดดูอย่างนี้แหละถ้ามันขึ้นมามันก็เสร็จแล้ว
ถ้าลงอะปืนคุณตกอะ
ใช่เราลงเราก็ดิดออกดิถ้าเราไม่ไหวเราก็ดิดออกเราหมุนอยู่อย่างนี้
คุณเน ส
Hello my friend but you choose me I'm friendly you know you friendly หมุนตัวหาแม่งดิมันยิงเรามันแบบลูกกระสุนมันอยู่แถวนั้นน่ะอย่ายืนอย่ายืนดิ
เอาผมตกผมตกอ่ะ เออมันใช้ Mosin มันใช้ Mosin เร็ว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 
เร็วแล้วเอกเร็ววิ่งดิจะใส่ปืนดิหาเอ้ยวิ่งเร็วดิ
ไหนไหนพี่ไหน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 
อยู่หน้ารอเอกกูให้เอกไปแล้วใช่เร็ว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 
มันใช้ Mosin วิ่งไปไหนแล้วเน็ตเน็ตวิ่งไปไหนแล้ว
อยู่ข้างหน้าไม่รู้ไม่รู้นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นอยู่ตรงโบสถ์อะอยู่โบสถ์อะอยู่ข้างหน้าเห็นไหมนั่นน่ะเร็วเร็ว
มันอยู่ในไฟล์ปะพี่มันอยู่ในไฟล์
เห็นแล้ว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 
ยิงดิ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 ยิงยิงยิงเร็วเร็วเอกตายเอกตายเอกหลบเอกหลบเอกหลบนั่นกูว่าแล้วโดนยิง
เออ ตอนชักปืนมันนิ่งอ่ะ
เฮ้ยเอกยังไม่ตายเอกไม่ตายเอกยังไม่ตายเอกยังไม่ตายเร็ว
ตายแล้วผมตายผมตาย
ยังยังยังถือปืนอยู่ยังถือปืนอยู่วิ่งดิใครเนี่ยไอ้เฮ้ยเวรแล้วกูทำไงดีเนี่ยกูวิ่งไงเนี่ย น้อง <laughs> ทบน้อง น้องพี่แหลกกว่าไอ้สัตว์เอ้ย ปืนกูเยี่ยไม่ได้ใช้เลยแม่งเอ้ย เอกทำอะไรวะ
ไม่ตอนชักปืนมันยืนนิ่งอ่ะมันเดินไม่ได้
มึงอย่ายิงพี่กู มึงอย่ายิงพี่กูมึงตายมึงตายมึงยิงพี่กู มึงอยู่เฉยๆไอ้สัส
เร็ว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 ตีมัน ตายสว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 ย ทุบ ทุบเร็ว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 เฮ้ยถอยไปถอยไปเฮ้ยโทษโทษตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
พี่กู พี่